ฉันเปลี่ยนไปแล้วสายไป เธอควรเก็บใจไว้ ให้กับคนที่เขารอเธอ อยู่เสมอ No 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 ไม่มีใครทำร้าย
ไงทำอะไรอยู่
กำลังจะไปแล้วครับกำลังจะไปเรียนแล้ว
ให้ใจสลาย
ไปเรียนแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้เจ็บให้เป็นอย่างนี้ เพราะฉันมันโง่เองที่ยังรักเธอโง่เองที่ยังฝังใจไม่เคยทำใจ
อาจารย์ชื่ออาจารย์ณัฐพงศ์ครับ
จำอะไร ที่ควรจะลืม
เป็นอาจารย์ตั้งแต่ม.1 เลยสอนดนตรีครับ
เพราะฉันลืมยากเอง
ก็เวลาประกวดอ๋อนี่เลยตั้งแต่ตอนแรกเลยที่บอกว่าจำได้ไหมที่บอกว่า
จะไปโทษใคร ยากเองที่จะรักใคร
อาจารย์มาให้แชมป์ร้องเพลง
และต้องเดียวดาย
เพลงแรกของชีวิตคือเพลงชาติ <laughs> คืออาจารย์นี่เองที่ให้ร้องเพลงตอนเช้าคืออาจารย์คนนี้นะครับ
หลับตาไม่ลง เพราะเป็นคนแบบนี้
แล้วก็เวลา มีประกวดอะไรเงี้ยอาจารย์จะส่งประกวดตลอดจะส่งไปประกวดแล้วก็จะเป็นอาจารย์ที่สอน้
นิสัยไม่ดีแบบนี
ร้อง
ถึงรักใคร
ก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้ไปหาเรียนข้างนอกครับก็จะเป็นอาจารย์แหละสอนวิธีการร้องวิธีการหายใจหรืออะไรเงี้ยโดยที่แบบเราซึมซับเรียนรู้จากอาจารย์ได้เยอะมากเยอะมากจริงคือถ้าถามว่าถ้ามีอาจารย์สอนร้องเพลงไหมก็คงมีคงจะเป็นอาจารย์คนนี้เพราะว่าไม่มีคนอื่นแล้ว เพลงประจำก็จะร้อง ทุกวันนะครับเพลงนี้เพื่อนข้างหลังก็จะคอยประสานอยู่ตลอดเวลา <laughs> จะร้องเอาร้องให้ฟัง ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอ ขอมากไปไหม ชีวิตฉันที่เหลือให้ทำไงเธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหมคนที่รอ ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ฉันรอฉันได้อะไร เมื่อเธอยังรักและห่วงเขามากมายจะมีความหวังที่ไหนให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอขอมากไปไหม ชีวิตฉันที่เหลือให้ทำไงเธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหมให้ฉันรอไม่ได้อะไร ฉันรอฉันได้อะไร ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรนึกถึงฉันบ้างไหมให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอขอมาจะขอมากไป เธอเคยจะ
นึกถึงฉันบ้างไหม คนที่รอ No, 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 no.